สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ครัวต้นกำแพงนะคะ จุดพักรถของ สมบัติทัวร์นะคะ วันนี้เราจะพาไปดู ห้องน้ำของจุดพักรถของครัวต้นกำแพงก่อนนะคะ ห้องน้ำชายจะอยู่ทางด้านซ้าย ห้องน้ำหญิงอยู่ทางด้านขวานะคะ ห้องน้ำจะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา มีห้องน้ำทั้งหมดห้าห้องนะคะ ในฝั่งนี้ ห้องน้ำเป็นแบบชักโครกนะคะ ห้องน้ำก็จัดว่ามีความสะอาดสะอ้านใช้ได้อยู่นะคะ ต่อไปเราจะพาไปดูโซนที่ เป็น ศูนย์อาหารนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ หากใครไม่รับประทานอาหารก็เอาคูปองมาแลกเครื่องดื่มตรงนี้ได้นะคะ ช่วงนี้จะมีข้าวราดแกงนะคะ ช่วงนี้จะมีข้าวราดแกงก๋วยเตี๋ยวยังไม่มีนะคะ วันนี้เป็นเวลากลางวันตอนเที่ยง บ่ายๆ อันนี้เป็นอาหารที่ได้มานะคะ เป็นไข่ต้มกับแกงเทโพ สามารถเติมได้นะคะ มีพนักงานคอยเสิร์ฟน้ำให้ด้วย เดี๋ยวเราจะลองมาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ อาหารรสชาติพอใช้ได้นะคะ ก็ไม่ได้น่าเกลียด ความสะอาดก็ให้สี่ดาว รสชาติก็สี่ดาว เต็มห้า แต่ช่วงนี้ไม่มีก๋วยเตี๋ยว เป็นที่น่าเสียดายนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการ รีวิวครัวต้นกำแพง จุดพักรถสมบัติทัวร์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ